ใครชื่อจูเล็ก ตัวไหนชื่อจูเล็ก ใครชื่อจูเล็กกระดิกหางด้วย ใครชื่อจูเล็ก จูเล็กเหรอ อืม ก็ไม่เล็กนะพูดถึงอ่ะฮะ วันนี้เดี๋ยวทำพิธี ประดับยศนะ เป็นหมาเควัน ฮะ อันนี้เป็นหมาพี่ Gear จะตอก dog tag ประดับยศ ฮะ ประดับยศ เป็นหมา ไม่ใช่ เค ไนน์ นะเพราะว่าพี่ Gear ฝึกได้แค่ เค วัน เค วัน ก็คือ มึงไปต่อยกับนั่นแหละ ที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะ นะเหมือนบัวขาวอะ